มากันที่การจัดงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษากันครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติประจำปี 2557 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อีกทั้งยังส่งเสริมให้เยาวชนได้ประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนาหุ่นยนต์อย่างต่อเนื่องครับ นายวณิช อ่วมศรี รองเลขาธิการการอาชีวศึกษาเปิดงาน มหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติประจำปี 2557 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา เป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นให้เยาวชน เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาหุ่นยนต์ ให้สามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตจริง และยังเป็นการส่งเสริมนักเรียน นักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความสามัคคีในการทำงานเป็นทีม สร้างความสนใจด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาระดับสากล ที่ผ่านมาจะเห็นได้จากการที่เยาวชนสามารถชนะการแข่งขันในระดับสากลในหลายรายการ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา หรือ ABU Robot รอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัย การประกวดและแข่งขันหุ่นยนต์แขนกลอุตสาหกรรม และการประกวดหุ่นยนต์มือกล แขนกลเพื่อคนพิการ ทั้งนี้รางวัลสำหรับทีมชนะเลิศในการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ABU ในครั้งนี้ เป็นถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และจะเป็นตัวแทนทีมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ไปแข่งขันกับระดับอุดมศึกษา เพื่อหาทีมชนะเลิศในระดับประเทศไทย ไปแข่งขันหุ่นยนต์ ABU ชิงแชมป์ระดับนานาชาติที่เมืองปูเน่ สาธารณรัฐอินเดีย